โอกาสเดียวที่คุณไม่ต้องจ่าย อยากติดโซลาร์เซลล์แต่ไม่ต้องลงทุนเอง เราลงทุนให้ 100%ครบ 12 ปี ยกให้เลย หอการค้าขอนแก่น ร่วมกับบริษัทไฟฟ้าพลังงานธรรมชาติประเทศไทย NEE จุนโน เอ็นเนอร์จี้ ประเทศไทย และทอนออฟฮับ ขอเชิญผู้ประกอบการที่มีค่าไฟตั้งแต่ 200,000 บาทขึ้นไป ร่วมงานสัมมนาที่คุณไม่ควรพลาด KHONKAEN Go Green พลังงานสะอาดเพื่อเศรษฐกิจไทย ลดค่าไฟ เพิ่มกำไรผู้ประกอบการ ในวันพุธที่ 22 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา โรงแรมเลอแคสเซีย ขอนแก่น พิเศษสุดสำหรับสมาชิกหอการค้าจังหวัดขอนแก่น ที่เข้าร่วมงาน รับส่วนลดค่าไฟสูงสุด 30% จากปกติ 25% เปลี่ยนค่าไฟเป็นกำไร ร่วมงานฟรี รับจำกัด โทรศัพท์สำรองที่นั่ง 0952289695 ขอนแก่นจะไม่แค่ Go Green แต่จะ Grow Strong ไปด้วยกัน